กองทัพภาคที่ 3 จัดประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทย เมียนมาครั้งที่ 37 ที่จังหวัดเชียงใหม่ เสริมความร่วมมือด้านความมั่นคง โดยเฉพาะการแก้ปัญหาการปนเปื้อนสารพิษปนเปื้อนในแม่น้ำกกแม่น้ำสายและปัญหาคอลเซ็นเตอร์ ที่ห้องประชุมพลอยไพลินกรีนเลครีสอร์ทเชียงใหม่ พลโทกิตติพงษ์แจ่มสุวรรณแม่ทัพภาคที่ 3 และพลโทยุนวินสวยผู้บัญชาการสำนักปฏิบัติการพิเศษที่ 4 ร่วมกันเปิดการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทย เมียนมา Regional Border Committee หรือ RBC ครั้งที่ 37 ซึ่งจัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ 2 ถึง 4 กรกฎาคม 2568 เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจและความร่วมมือด้านความมั่นคงตามแนวชายแดนของทั้งสองประเทศ โดยมีนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งประเทศไทย และเมียนมาเข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงท่ามกลางบรรยากาศแห่งมิตรภาพและความร่วมมือระหว่างสองประเทศ หลังการเปิดการประชุมพลโทกิตติพงษ์แจ่มสุวรรณแม่ทัพภาคที่ 3 เปิดเผยว่าการประชุมครั้งนี้ฝ่ายไทย ได้เสนอประเด็นสำคัญเพื่อหารือร่วมกันได้แก่ปัญหาการปนเปื้อนของสารพิษ ในแม่น้ำกก และแม่น้ำสาย ซึ่งไหลผ่านพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ และเชียงรายอันเนื่องมาจากการทำเหมืองแร่ของกลุ่มชนกลุ่มน้อยที่อยู่ในพื้นที่แนวชายแดน และมีการปล่อยน้ำเสียที่ปนเปื้อนโลหะหนัก เช่นสารหนูและสารตะกั่วที่อาจส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศและสุขภาพของประชาชน ทั้งสองฝั่ง รวมถึงปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติที่ถือเป็นภัยคุกคามรูปแบบใหม่ในโลกไซเบอร์ ซึ่งต้องการความร่วมมือที่ใกล้ชิด ระหว่างหน่วยงานด้านความมั่นคงของไทย และเมียนมาในการสกัดกั้นและปราบปรามอย่างจริงจัง โดยการประชุม RBC ถือเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนความร่วมมือด้านความมั่นคง และการพัฒนาชายแดนร่วมกันในระยะยาว โดยหลังเสร็จสิ้นการประชุมฝ่ายเมียนมาจะนำข้อเสนอของฝ่ายไทยที่เสนอต่อรัฐบาลเมียนมากลับไปพิจารณาดำเนินการตามแนวทางที่ได้ตกลงร่วมกันต่อไป ทางด้านนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ก็ได้เปิดเผยเพิ่มเติม ถึงการแก้ไขปัญหาการปนเปื้อนของสารพิษ ในแม่น้ำกกและแม่น้ำสายที่มีประชาชนในพื้นที่อำเภอแม่อายได้รับผลกระทบว่าจังหวัดเชียงใหม่ ได้ดำเนินการช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นให้กับประชาชนควบคู่กับการเจรจาระหว่างประเทศ โดยได้ตรวจเช็คคุณภาพน้ำอย่างต่อเนื่อง และจัดตั้งศูนย์บริการประชาชน ให้พี่น้องประชาชน สามารถนำน้ำที่ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันมาตรวจด้วยเช่นกันขณะเดียวกันได้ส่งรถผลิตน้ำดื่ม ที่ได้มาตรฐานของกรมป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัย และกรมทรัพยากรน้ำบาดาลไปให้บริการกับประชาชนในพื้นที่ตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันนอกจากนี้ ได้มีการสำรวจโดยรอบว่ามีพื้นที่ใดนำน้ำกกมาผลิตน้ำประปาหรือไม่ ซึ่งเบื้องต้นพบว่าไม่มีส่วนการใช้น้ำในแม่น้ำกกมีการตรวจสอบแล้วพบว่ามีการใช้น้ำในการเกษตรเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และปริมาณสารปนเปื้อนเหล่า นั้นไม่ได้อยู่ในระดับที่ไม่เป็นอันตรายแต่อย่างใด ขณะเดียวกันในห้วงที่รอการเจรจาระหว่างประเทศทางจังหวัดได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งสำรวจ แหล่งน้ำผิวดินและน้ำบาดาลเพื่อดำเนินการขุดเจาะแหล่งน้ำใหม่ ให้ประชาชนได้ใช้ทดแทน